สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แม่ไฝค่ะมื้อนี้วันหยุดว่างๆนะคะมื้อแลงนี่สิเดินทางไปอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลค่ะเดินทางตอนแลงไปแจ้งปุ่นพอดีช่วงนี้ว่างแม่ไฝก็เลยจะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศบ้านพักหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในวันว่างๆวันหยุดนะคะมาเบิ่งมาชมว่าบรรยากาศบ้านพักสิเป็นแบบใดค่ะพี่น้องมื้อบ่มีงานมื้อว่างๆจังซี่ค่ะเข้าประตูบ้านพักมาปึ๊บนะคะก็ซ้ายมือค่ะพี่น้องทางซ้ายมือเด้อค่ะเด้อนี่ก็สิเป็นบ้านหลังแรกของพ่อไทยแม่หอยบ้านบอสนกนะคะพี่น้องคะนี่บ้านหลังแรกของเพิ่นเนาะค่ะหน้าบ้านก็สิมีปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะไว้ให้ลูกให้หลานได้กราบไหว้มีปู่ย่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระพุทธรูปนะคะเป็นมุมไหว้พระนะคะที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกๆหลานๆทีมงานเสียงวิหคอันนี้น้องๆวันว่างๆก็พากันกินข้าวนะคะน้องยูเลียน้องนัดน้องโอ๊ตนะคะเพิ่นพากันได้หยังกินแหน่บุนี่แล้วก็น้องผมยาวแม่ไฟจำชื่อลูกบ่ได้เนาะค่ะมันหลายพี่น้องอันนี้เป็นหอพักนะคะพี่น้องหอหลังแรกนี่ค่ะอยู่ขวามือตะกี้แม่ไฟก็อยู่ห้องนี่ล่ะสมัยอยู่กับบุญหลงพุ่นค่ะอันนี้คือบ้านหลังที่สองปกติปัจจุบันนี้บอสมันก็อยู่เรือนหลังนี้ล่ะค่ะนี่ค่ะพ่อแม่ลูกเต้าเพิ่นก็อยู่เทิงบ้านหลังนี้ล่ะหลังที่สองของเพิ่นเนาะค่ะบรรยากาศข้างๆบ้านเนาะพี่น้องเนาะถัดไปอีกนิดนึงก็สิเป็นสตูดิโอค่ะพี่น้องสตูดิโอหม้องนี้ไว้ถ้าไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดกลุ่มปิดไลฟ์สดเอ่อ theater เสียงวิหค theater นะคะแล้วก็ข้างอีกข้างทางนั้นก็สิเป็นหอพักนะคะเป็นห้องบอสนุเวลาเรามาบ้านพักแล้วก็สิพักอยู่นี่มีห้องบอสนุนี่ค่ะที่เป็นสองชั้นนี่แล้วก็ห้องแต่งตัวนะคะข้างข้างๆอันนี้เป็นรถบ้านน้องอาอายค่ะรถบ้านน้องอาอายสกุณาพรค่ะพี่น้องจ๋านี่เวลาบ่มีงานเวลาว่างงานก็สิจอดอยู่จั่งซี้แหละค่ะเวลามีงานก็สิเอารถตู้มาพ่วงไปเนาะค่ะบ่าวแม็กแล้วก็สิเอารถตู้พ่วงขับรวยๆๆๆไปเนาะค่ะพี่น้องมื้อแลงล่ะสิเดินทางอันนี้ก็หอดีโกโก้ค่ะหอดีโกโก้บรรยากาศมื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะพี่น้องท้องฟ้าแจ่มใสมากนะคะพี่น้องจ๋าเอาถ่ายภาพรวมๆให้พี่น้องได้ว่านี่เป็นคฤหาสน์หลังใหม่ของหัวหน้านกค่ะนี่กำลังก่อสร้างทันได้แล้วดอกพี่น้องหลังบักใหญ่ใหญ่โตมโหฬารใส่งบประมาณหลายล้านบาทค่ะพี่น้องค่ะคันแล้วแล้วคือสิงามคือสิอลังการคักเนี่ยค่ะคฤหาสน์เนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะหลังบักใหญ่สูงใหญ่โตมโหฬารเนาะค่ะพี่น้องแม่ไฝคือสิบ่มีโอกาสได้เฮ็ดได้สร้างคือเพิ่นดอกอืมอันนี้เพิ่นเกิดมามีบุญวาสนาเพิ่นก็เลยได้สร้างหลังใหญ่ว่าฝากกันไปสีฟ้าๆนั่นคือบ้านแม่ทองนะคะบ้านป้าทองอันนี้ก็เป็นครัวนะคะเวลาซ้อมก็จะเฮ็ดครัวอยู่นี่นะคะยาวไปข้างหน้าก็จะเป็นบ้านหลังแรกของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องบ้านหลังเก่าเพิ่นพันต่อเว้าง่ายๆอันนี้เป็นบันไดขึ้นหอดีโกโก้ข้างบนก็สิเป็นห้องพี่ออดห้องมามีตู้ห้องศิลปินหลายๆคนค่ะพี่น้องค่ะอยู่เทิงนี้นะคะอยู่เทิงหอดีโกโก้นี่ค่ะ ย่างลอดใต้ท้องหอดีโกโก้มาฟังทางนี้ก็สิเป็นโต๊ะนั่งกินข้าวเดี๋ยวนี้มันออกงานแล้วบ่ค่อยได้มีผู้มานั่งกินอันนี้เป็นของเก่าพี่น้องของเก่าของที่ใช้เก่าแล้วเนาะค่ะเป็นอีหยังแหน่บุนี่บุอุปกรณ์การแสดงต่างๆนานานั่นล่ะแสงสีเสียงที่มันเก่าแล้วเอามาเทิร์นกันไว้เนาะค่ะพี่น้อง ลอดวนขึ้นมาวกมาทางเก่าเนาะค่ะทางข้างหอดีโกโก้นี่ล่ะค่ะทางใต้นี่สิเป็นห้องซ้อมลำห้องตัดชุดห้อง costume เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันสิเป็นเวทีอีหยังหัวหน้าเพิ่นมันคือใหม่ๆอยู่เพิ่นซื้อมาใหม่บ่ซั่นเดะเนี่ยอันนี้แป้นปูเวทีก็ใหม่ๆอยู่เหล็กก็ใหม่ๆอยู่สิแม่นเวทีลำซิ่งซะใดบุพี่น้องนี่ใหม่ๆนี่แหมสิเป็นเวทีที่เพิ่นเอาไปตั้งมื้อวันเกิดเพิ่นนั่นบ่ลำซิ่งนั่นบ่ เนี่ยค่ะพี่น้องอันนี้ก็รถน้องอาอายอีกแล้วนะคะเบิ่งรูปแต่ละรูปนี่งามๆค่ะพี่น้องน้องอาอายสกุณาพรศิลปินหมอลำเสียงวิหคบอสน้อยอาอายค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะมื้ออื่นอย่าลืมไปพบไปพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อหน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งศรีอุดมนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้แม่ไฝค่ะ